ไม่กินข้าวเช้าใช่ปะ กินก่อน
เร็ว พี่ขวดเดี๋ยว
ใครกิน
พี่แก้ว
บ้าง อันนี้อะไรเนื้อใช่
อร่อยเนาะอันเนี้ยอร่อยโอ้ชอบ
พี่ไก่ พี่จะสไปซี่แล้วอะ
กินนั้นได้หมดแหละ กินเนื้อซะเลย
อันนี้เนื้อ โอเคขึ้นมา
มึน
ไปนั่งก่อนเลย นั่งก่อน
ช่วงนั้นคือหยิบแบบ
อยากได้ผี
จะได้พริกเหรอครับอ่ะนี่หยิบเลยนี่ก็พริก
เพลงฉันดีที่สุดอยู่แล้ว
ไม่ต้องพูดถึง
ฉันไม่ชอบแล้วนะ จบปะถ้าใครถามบอกชอบเลยไม่ชอบ
อร่อย อ๋อจะมาสั่งไอติมใช่ป่ะ โอ้ยได้แล้ว กว่าจะได้ก็ได้ง่าย
วางอีกฝั่งหนึ่ง
ๆอันนี้ เอาช้อนมาหั่นก็ได้หรือไม่ก็ตัดทิ้งนะ โอ้ยอร่อยมากอ่ะกล้วยแช่เย็นอ่ะ กินอย่างเงี้ยไม่เป็นลมแน่นอน ติดปากอ่ะ
บางทีก็โรยเยอะไป โอ้ย ทำอะไรก็หกอ่ะงุนงิดอ่ะ
นั่งไปนั่งไปนั่ง
โอ้
เอาช้อนน่ารักน่ารักไป
ซุปอีกถ้วย
โคตรน่ากิน
ไปกินไหม
รับรองหายไปแล้วเอาไปกรอบป่ะ
มันไม่มีอะไรเลย แค่ใส่ชาเขียวกับผง
ของโยก
อ๋ออันนี้
กล้วยแช่แข็ง
เฮ้ย
อ้าวตกลงแช่แข็งเห็นโมบอกว่ามันดำหมดไม่ใช่เหรอ
ดำแต่ว่ามันกินได้
อ๋อแต่ข้างในกินได้
ใช่เพราะมันแช่แข็งไปแล้ว
กินไอติมด้วยพี่เทมไอติมอร่อยมาก
มันจะเหมือนน้ำแข็งนิดๆอ่ะมันจะแบบ
เหมือนองุ่นที่เรากิน